แล้วนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่กำลังรับชม Blue Creeper 2544 Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนสายกีตาร์ไฟฟ้านะครับทรงนี้ครับ Les Paul นะฮะ ยี่ห้อ Spear นะครับ คือเนี่ย คือ ถ้าใครสังเกตดีๆ ตรงก้นนี่มันจะเป็นรูใช่ไหมฮะแล้วเราก็เสียบสายเข้ามาในรูนี่นะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีเนี่ย3อย่างคือ1 tuner 2ชุดสายที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็3ตัวกีตาร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไว้เนี่ยแล้วตอนที่ขึงสายเนี่ยครับต้องให้สายมันแบบต้องให้สายมันต้องสายที่มันพาดผ่านคอเนี่ยหย่อนแบบหย่อนเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ คือที่ต้องให้สายมันหย่อนไว้ก่อนเนี่ยคือพอหมุนเนี่ยต้องให้หมุนได้หลายๆรอบนะครับถ้าเกิดหมุนแล้วมันแบบแล้วมันแค่ได้แค่ครึ่งรอบหรืออะไรประมาณเนี้ยสายมันจะขาดได้ง่าย นะครับต้องให้ สายมัน แบบหมุนได้หลายๆรอบนะครับคือเมื่อกี้ผมถ่ายแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมถ่ายไปแล้วนะแล้วกล้องตกแล้วก็ แล้ววิดีโอมันก็ยาวเกินไปเนี่ยนะครับ ผมก็เนี่ยต้องถ่ายใหม่เนี่ยแหละครับ ผมใช้ iPad ถ่ายนะฮะ iPad mini ผมไม่ใช่หมุนอยู่หลายรอบแล้วสายมันก็ไม่ได้สักที นะครับ คือถ้าเกิดใครสายขาดเดี๋ยวก็เปลี่ยนตามผมได้เลยนะฮะ ทำตามผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีตัดต่อนะฮะ ต้องตอนที่เปลี่ยนตอนที่ มือหนึ่งหมุนมือหนึ่งหมุนเนี่ยเราต้องใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงสายไว้ด้วยนะครับ พอ สายมัน ได้ที่เนี่ย สายมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ สายมันก็จะได้ประมาณแบบหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ โอเค ซึ่ง tuner ของผมเนี่ยผมใช้ กับ แผง เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ แป๊บหนึ่ง ผมใช้กับแผงเอฟเฟกต์ ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง tuner คือเจ้าตัวนี้ครับ tuner คือเจ้าตัวสีดำนี่นะฮะ เห็นไหมครับ สีดำตัวนี้นะฮะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะ ก็ ไอ้เจ้า tuner เนี่ยครับ คือของถ้าเกิดคุณไม่มีแผง ถ้าเกิดคุณไม่มีแผงเอฟเฟกต์เนี่ย คุณก็ ใช้ tuner แบบหนีบหัวก็ได้นะครับ วิดีโอนี้ไม่มีตัดต่อ นะฮะ ผมนี่ tuner กดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ พอดีด เนี่ย มันจะขึ้นเป็น ตามเสียงนะฮะ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมฮะ อันนี้ D sharp คือสายที่ผมดีดอยู่เนี่ยครับ เสียงเนี่ยครับคุณได้ยินไหมฮะ นี่คือเสียง E นะครับ นี่นะฮะเสียง E นะครับ ไฟสีขาวคือเสียงตรงนะครับ เป็นไรวะ tuner เป็นไร นึงนะฮะ นี่คือเสียงตรงนะครับ อันหนึ่ง นะฮะ นะฮะ นี่คือตรงหมดทุกอย่างคือตรงหมดทุกสายนะครับ ถ้าเกิดผมดีดพร้อมกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดแสงมันเป็นสีเขียวตรงกลางนะครับ คือเสียง ตรงอะนะครับ แป๊บหนึ่ง ฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ แสงมันจะแดงๆหน่อยก็ช่างมันครับ อย่างนี้คือตรงแล้วนะฮะ ตัวเนื้อที่ผมใช้นี่คือยี่ห้อ Korg นะครับ KORG นะฮะ โอเค วิดีโอนี้ก็ อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ